อ่ะบอกตรงๆ กูเหนื่อยกับประเทศไทย กูเหนื่อยกับวิธีปฏิบัติในประเทศไทย กูเหนื่อยกับวิธีพินิจพิเคราะห์พิจารณากับประเทศไทย ศาลรัฐธรรมนูญนะเว้ย เฮ้ย ไปเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะเว้ย สวเลือกเอาวิศวะ ไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ สวไม่เลือกนักกฎหมายไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแค่นี้แล้วกูไม่รู้จะพูดอะไรหรอกนี่คือประเทศไทย เฮ้ยนี่ตกลงยังไงเนี่ย คนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมีความรู้มีประสบการณ์มากมายเลย ดีกรีมหาศาลเลยองค์ความรู้นะ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายกฎหมายกฎหมาย แต่ไม่เลือกครับ ดีเกินไป คุณสมบัติดีเกินไป คุณสมบัติมีความรู้กฎหมายเนี่ย ความเที่ยงธรรมต้องมีเพราะรู้กฎหมายแบบเต็มหัวเลย รู้ทั้งในประเทศ รู้ที่ต่างประเทศทั่วโลกยอมรับนะครับ เพราะไปสอนในมหาลัยต่างประเทศด้วยครับ แต่เลือกวิศวกรรมครับ เลือกคนจบวิศวกรรมไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่คือประเทศไทยครับ โดยสวชุดนี้ครับ สวชุดอัปยศที่กำลังเป็นข่าวเป็นข่าวอะไรครับ เป็นข่าวเรื่องคดีฮั้วสวการได้มาถึงสวถูกเรียกไปเป็นผู้ไปอธิบายความกกตเรียกไปชุด26เรียกไป เป็นข่าวหน้าหนึ่งในสังคมโซเชียลข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ประชาชนตัดสินไปแล้วว่าคดีฮั้วสวมันเป็นความจริงเพราะประชาชนเชื่ออย่างนั้น